โย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมกลับมาอีกครั้งกับเกม gta V Online fivem เมือง Passion Community นะครับ อยู่กับผม FILMMOMO นะ แล้วก็อยู่กับพี่หม้อเหมือนเดิมนะ ยังเป็นพี่หม้ออ่าถ้าใครเห็นคลิปที่แล้วก็เป็นลุงหม้อลุงอะไร ยังเป็นพี่หม้อนะ ยังไม่เปลี่ยนนะครับยังเป็นพี่หม้อถือซะว่าเป็นการย้อนยุคแล้วกัน <laughs> นะ มาผมว่าผมจะเล่นจริงจังแล้วนะเออเหมือนจะหิวข้าวเออเวลาหิวข้าวมันก็ขึ้นเตือนแบบนี้นะท่านผู้ชมนะอืมโอเคนะ มาดูว่าพี่หม้อของเราจะอยู่รอดหรือเปล่านะจะเป็นยังไง story เป็นยังไงก็ท่านผู้ชมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมนะจะถึง อี พี ไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับเออนะพี่หม้อนะชื่อพี่หม้อจำไว้นะครับอายุยี่สิบห้านะครับผมนะ อืมประมาณนี้ มาก่อนอื่นเราไปดูกระเป๋าก่อนนะ จะให้อะไรมา ตอนแรกจะให้เป็นเงิน ห้าพัน นะครับตอนนี้ผมใช้ไปแล้วนะค่อยพูดทีหลังนะครับก็บัตร ไอ ดี มันจะเป็นบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยนะบัตรประจำตัวนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ บัตรเข้า AirDrop นะครับ แล้วก็บัตรอะไรไม่รู้แล้วก็บัตรอะไรวะเนี่ย New Player อะไรสักอย่างผู้เล่นใหม่อะไรสักอย่างนะครับ New Player Coin อันนี้ New Player Coin แล้วก็ Passion Coin ได้มาจากไหนอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันได้มาจากน่าจะเอามา เอามาจากพวกงานนะ น่าจะเอามาจากพวกงานพวกเนี่ย Passion Coin เนี่ย แล้วก็นี่เศษเหล็กผมไปทำงานมานะ คือเสร็จ Passion อะไรสักอย่างอ่านไม่ออกนะครับ ก็คือ เอาไปตีเหล็กนะ หมายถึงเอาไปคราฟนะตอนแรกเราไปฟาร์มเหล็กนะไปฟาร์มเหล็กต้องมีเครื่องตัดเหล็กหน่อยนะฟาร์มแร่นะเศษเหล็กปุ๊บ เอาไป craft เป็นแท่งเหล็ก มันมีโอกาสตีแตกด้วยนะถ้าตีแตกปุ๊บจะได้เป็นอันนี้นะครับท่านผู้ชม อืมเทียบแล้วก็ให้อาหารมานะเออให้อาหารแล้วก็ ยาลดความเครียดนะแล้วก็สเปรย์ลด ลดกลิ่นนะดับกลิ่นอะไรอย่างงี้แล้วก็มือถือนะท่านผู้ชมแล้วก็ใบเลือกรถเจ็ดวันนะครับท่านผู้ชม ใบเลือกรถเจ็ดวันนะ แล้วก็บัตรอะไรไม่รู้นะท่านผู้ชมแล้วก็ให้ค้อนมานะอันนี้ค้อนนะอันนี้คืออาวุธนะท่านผู้ชมอันนี้คืออาวุธนะอืมแล้วก็เหมือนจะเป็นกาชาโอเคท่านผู้ชมก็มาเปิดกาชากันดีกว่านะท่านผู้ชม เปิดเลยนะ เปิดให้หมดเลยดีกว่ามาไม่มันจะหนักปะวะ เปิดที่ละสิบก่อนกันแล้วกันนะท่านผู้ชม มา จะได้อะไรมีรถหรือเปล่าขอรถแล้วกันนะ อ๋อคือได้เลยไม่ได้ลุ้น กดปุ๊บได้ปุ๊บ เหรอ เริ่มใหม่ เหลืออีก อ้าว <laughs> เปิดปุ๊บได้ปุ๊บเลยนะได้เป็น passion coin แล้วก็แท่งเงิน แล้วก็ เงิน สองพัน นะ แล้วก็ ทองแท่งทองนะครับท่านผู้ชมมาเปิดต่อเหลืออีกสามสิบกล่องแล้วต้องไปลดดิวะอะไรอ่ะก้อนกำมะถันทำกระสุนเหรอเอาใหม่ไปสิบกล่องละ โอ้ได้เงินมาดีจัง ของจะเต็มป่าวะ กระเป๋าเรามีน้ำหนักเลยนะท่านผู้ชมนะ เราต้องคิดดีๆถ้าเราจะทำอะไรคาฟาร์มอะไรนะมามาเลยกี่กล่องแล้วกล่องสุดท้ายเปิดหมดเลยใช่กล่องสุดท้ายดีเลยอีกสิบกล่องสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมอุ้ยได้เป็นเพชรเชี่ย น่าจะคราฟได้แหละผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้ต้องไปดูก่อน นะ ได้เงินหนึ่งพันมาแถวนี้มีธนาคารเออนี่ไงธนาคารฝากมีเก้าพัน อ๋อคือ บอกตรงนี้เลย โอเคมีเก้าพันนะท่านผู้ชมห้าพันก็ได้ไหมโอเคเราอยู่สี่พันนะท่านผู้ชมตอนนี้ในธนาคารเรามีอยู่หมื่นสองเออเดี๋ยวผมลืมบอกนะท่านผู้ชมตอนผมเข้ามาครั้งแรกนะผมมีเหมือนผมจะมีเพื่อนนะเออเขาเข้ามาแบบ เดี๋ยวผมขอทักหาเขาก่อนแล้วกันนะเข้ามาแล้วนะ โอเค อุ้ย อาร์ สามห้า what the fuck อุ้ยอะไรอะ what ใครวะ <laughs> นายก นายกแน่ๆเลยท่านผู้ชมว่านายกชัวร์มาเดี๋ยวผมใช้รถเลยแล้วกันนะ เห็นปะเมื่อเลือกรถ เปิดเลือกรถแม่งเลย อะไรเนี่ยยี่สิบ ห้าสิบ ยานพาหนะสำหรับ สายฟาร์ม ยานพาหนะสำหรับสายซิ่งพร้อมบรรทุกได้ยี่สิบสายซิ่งอ่ะ เจ็ดวันเองอ่ะ รถนี้ก่อนแล้วกันนะเจ็ดวันน่ะสายซิ่งมันก็ไม่คุ้มอยู่ดีป่าวะสายทำฟาร์มนี่แหละสุดแล้ว นะครับท่านผู้ชม เออ ผมว่าผมจะไปหา คนถามนะ เออหาคนถามว่าทำงานยังไงอะไรแบบนี้นะท่านผู้ชม ผมมาแป๊บเดียวเมื่อวานเนี่ย ผมจะไป ที่ไหนก่อนเดี๋ยว โรงพยาบาลก่อนไป โรงพยาบาลก่อนถามหมอก่อน ล็อกรถตัวอะไรวะ ตัว L เหมือนเดิม
สวัสดีครับมีอะไรช่วยครับ
สวัสดีครับผมอยากมาถาม
ผม
เรื่องงานนะครับ ฟาร์มยังไงโหรอ
อ๋อครับ ฟาร์มยังไงใช่ไหม
ใช่
เพิ่งมาใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่เพิ่งมาใหม่เมื่อวานนี้เราเจอกันอยู่นะคุณหมอ
อ๋อก็คือวิธีฟาร์มก็คือถ้าเกิดว่าแบบเริ่มต้นชิวๆเลยก็จะมีฟาร์มสาหร่ายครับ
ครับผม ฟาร์มสาหร่าย
สาหร่ายเนี่ยจะอยู่ทางขวาของ map นะครับจะมี
ครับผม
อ่าเห็นอยู่ใช่ไหมจะอยู่ตรงสี่ศูนย์สองฮะ
อ่าเห็นเห็น ครับผม
อ่าตรงนี้พอเราฟาร์มเสร็จแล้วนะเราก็ขึ้นมาขายตรง เห็นที่เป็นรูปตัว S ไหมครับตัว S
ตัวเอสกลาง map ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัว S กลาง map อ่าตรงนั้นจะเป็นจุดสำหรับขายพวกของอ่า
โอเค
ทรัพยากรต่างๆจะขายตรงนี้ได้ครับ จะมีขายพวกไม้พวกสาหร่าย
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเราเราแบบอ่าเราแบบสาหร่ายน่าจะน่าจะดีสุดแล้วเพราะมันอยู่ใกล้
อ๋อ อ่า
เต็มปั๊บขายเต็มปั๊บขายอยู่นี้อ่าพอเราเริ่มมีทุนแล้วเราก็ซื้อรถนะครับผมแนะนำให้เป็นรถห้าสิบโลครับ
อ๋อคือ อ๋อครับผม
มันจะราคาประมาณห้าถึงหกหมื่นนะ
อ่า
ก็เสร็จแล้วเราก็ มาที่อ่า ต่อมาเราแนะนำให้ฟาร์มไม้ครับผม ถามว่าฟาร์มไม้ เทคนิคก็คืออันนี้แบบว่าปกติเทคนิคนี้มันไม่ค่อยมีใครบอกกันนะจะรู้ทีหลัง
อ๋อ
ก็คือรถเราจะมีสองคันใช่ไหมคันนี้มันได้เจ็ดวันใช่ไหมรถร้อยโลเนี่ย
อ่าใช่ครับผมเจ็ดวัน
ใช่ครับผมเจ็ดวันเจ็ดวันพอเรามีกับตัวเราห้าสิบอันนี้กับร้อยโลแล้วมีรถห้าสิบโลเป็นสองร้อยโลนะครับ
อืม
วิธีก็คือเราตัดไม้แล้วเราก็ เอามาใส่ไว้ในอ่ากาลาดข้างบน
ครับผมตลาด
อ่ากระดาษข้างบนเราจะสามารถเอาพวกไม้ที่เราเก็บเนี่ยเอาใส่ไว้ในรถได้นะครับพูดง่ายๆคือเอารถเป็นสต็อกนั่นเองรถเรายิ่งเยอะก็ยิ่งมีสต็อกรถเยอะนะครับ
อ๋อ
เสร็จแล้วนะครับผมวิธีที่เราจะขายนะครับ
จะขาย
ขายใน Eco นะคุณเห็นแลนดำข้างล่างไหม
แลนดำ
กาลาดกาลาดที่มันอยู่ด้านล่างสีดำอะครับ
อ๋อสีดำเนี่ยเราเป็นรูปรถ
ที่เป็นใช่ตรงนั้นน่ะเราสามารถเอาสต็อกจากตรงเนี้ยมาขายที่
โอเคครับผม
Eco นี่อันเนี้ยทีนี้เราก็ไม่ต้องวิ่งวิ่งวนไปวนมาแต่ step ก็คือคุณต้องมีรถจะใช้รถเป็นสต็อกได้ว่า
อืม โอเคครับผม
อ่าจะฟาร์มได้เร็วมากนะทีนี้พอคุณมีทุนเยอะๆคุณอยากจะ advance ใช่ไหม
ครับผม
ถ้าผมอธิบายเยอะไปคุณจะงงไหมเนี่ย
ไม่งงไม่งงอะไรอะไร
ไม่งงนะ
ไม่งงไม่งง
พอคุณเริ่ม advance คุณสามารถ หาของนะครับเอามา craft นะครับเครื่องเครื่องตัดเหล็กนะครับผมเครื่องตัดเหล็กมันจะอยู่ที่
อ่าฮะ
label ที่เป็นกระโหลกสองอันกลางๆเห็นไหม
โอเคครับ
อ่าในนั้นมันจะมีตู้สำหรับ craft เครื่องตัดเหล็กนะครับแล้วคุณก็มาฟาร์มเหล็ก
อ่า
แล้วก็เอาเหล็กเนี่ยมา craft ใน
อ่า
เหล็กแท่งหนึ่งมันจะได้เป็นเศษเหล็กนะเวลาเรา
ครับผมเสร็จเลย
เศษเหล็กเอามา craft เป็นแท่งเหล็กแท่งเหล็กหนึ่งอันขายได้ห้าร้อยครับตอนนี้ในตลาดกลางนะครับที่คนรับซื้อกันนะคุ้มมากราคาสูงมากนะครับถ้าคุณมีเครื่องตัดเหล็กแล้วเนี่ยคุณก็สามารถฟาร์มเหล็กแล้วก็ตัดอ่าทำแท่งเหล็กขายเลยว่างั้นเถอะนะครับผมอันนี้ก็คือจะรวยเร็ว
อ่า อืม ขายกับ
ขายกับคนนะขายกับประชาชนนี่แหละฮะอ่าคนเขารับซื้อกันอยู่นะเอาไว้ค้าพวกอาวุธได้อะไรเงี้ย
ขายกับคน อ่า เขาขายขายกันเท่าไหร่นะ
อาวุธ อันละห้าร้อยครับผมเหล็กเหล็กอันเดียวนะ
อันละห้าร้อยเลยเหรอ
ใช่อันละห้าร้อยเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณจะ advance ขึ้นไปอีกมันยาวไปไหมจะลืมไหมเนี่ยไม่เป็นไร
เฮ้ยไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมแอดวานแอดวานอ่าอ่า
โอเคโอเค อ่าอันนี้คือถ้าเกิดว่าคุณอ่ะโอเคทำเหล็กเป็นแล้วใช่ไหม
ครับผมตอนเด็ก
พอคุณมีเริ่มมีเงินปั๊บ คุณเก็บเงินได้สักล้านหนึ่ง
เออ
ได้สักล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
คุณสามารถเอาล้านหนึ่งเนี่ย ไปลงทุนนะครับเรือแปดสิบกิโลนะครับผม
อ่า
เรือแปดสิบกิโลนะมันมีขายที่ท่าเรือครับผมมีขายที่ท่าเรือ
อ่าครับผม
มันจะราคาประมาณอ่าแปดแสนแล้วคุณจะมีทุนสองแสนนะครับทุนสองแสนแนะนำให้อ่าเอาไปทำเบ็ดนะครับผม
ครับผม
อ่าถ้า อ่ามันจะไปตกที่เกาะครับผมตกที่เกาะดีที่สุดครับ เห็นเกาะด้านล่างไหมฮะ
ขี่เรือข้ามข้ามเกาะไป
ใช่ขี่เรือของคุณข้ามเกาะเรือแปดสิบกิโลอ่ะ
นะฮะ
อ่าแล้วก็ เหมือนเดิมฮะใช้รถเป็นสต็อกครับผม ใช้รถเป็นสต็อกก็คือคุณเอา
อ่า ออกมา
อ่าเวลาคุณตกปลาจนเต็มใช่ไหมเต็มเรือแล้วคุณก็อ่ามาใส่รถไว้ก่อน
อ๋อคือมีกระดาษ อ๋อมีกระดาษอยู่ตรงนี้
อะไรเงี้ยครับสะสม อ่าใช่
โอเค
สะสมไปเรื่อยเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ไอจุดแดงนี่คืออะไรครับเนี่ยล่าสัตว์
อ่า จุดแดงตรงไหนฮะ
ไอ้วงแดงครับ
วงกลมสีแดงเหรอ
ใช่ครับ
ตรงนั้นจะเป็นจุดล่าเสือนะครับเป็นจุดที่อันตรายนะครับคุณอาจจะถูกเสือฆ่าหรืออาจจะถูกคนฆ่าก็ได้
ลาเสือ อ่า
นะครับในในวงนี้นะครับผม
โอเคครับ
ครับผมโอเคประมาณนั้นนะฮะผม
ครับผม
งงไหมฮะอันแรกคืออะไรนะจำได้ไหม
สาหร่ายครับสาหร่าย
โอเค
ไม่ไม่หลงครับไม่หลง
<laughs> โอเคครับผมเริ่มจากตรงนั้นก่อนนะ
โอ้โทษครับโทษโทษ
อ่าไม่เป็นไรครับโอเคครับ
ขอบคุณครับเจอกันครับผม
เป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับผมเจอกันครับคุณหมอ
เชิญครับ
เดี๋ยวมาใช้บริการ
ครับผม
เริ่มจากสาหร่ายก่อนนะผู้ชมนะมันไม่ใช่แบบแนวว่าแบบ รอบเมืองนะ ฟาร์มสาหร่ายก่อนเต็มให้มัน แล้วก็หาซื้อรถนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูรถก่อน ห้าสิบโลใช่ไหม ห้าสิบโล เอ้ยอย่าเพิ่งไปดูรถดีกว่าเราไปทำงานก่อนดีกว่าป่ะ รถเอาไว้ทีหลังรถเอาไว้ทีหลังเดี๋ยวมัน เฮ้ย คอนเทนต์จะหมดเอาไปดูรถเลย ทีหลังทีหลังนะท่านผู้ชมเนาะเออไปเดี๋ยว เอาไปสาหร่ายก่อน นี่นะ โอเคท่านผู้ชม แล้วก็ลงไปยังไงกันนะ ท่านผู้ชมลงอย่างนี้เลยเหรอ ลงเขาเนี่ยนะ โอ้โห ว้าวเลย เอ สาหร่ายใช่ไหม เดี๋ยวเขาดูก่อนว่ามัน เปิดกระเป๋ารถได้ไหม อ๋อนี่ไงอันนี้คือเปิดท้ายรถนะท่านผู้ชม โอเค เก็บได้ทีละสองนะท่านผู้ชมสาหร่ายนี่หน้าตาของสาหร่ายก็เป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชม เหมือน <laughs> เหมือนอะไรสักอย่างที่มันเขียวๆซอยๆนะท่านผู้ชม ขายอยู่แหละขายอยู่แหละนะ มีเพชรหนึ่งอัน เดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมขอฟาร์มเสร็จเลยแล้วกัน นะโอเคนะ โอเค โอเคครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้ก็เต็มร้อยเรียบร้อยนะท่านผู้ชม ผมได้ทำการเอาของไปเก็บแล้วนะ เอาของเพื่อแบบที่ได้มาจากกาชาเมื่อกี้ใช่เอาไปใส่ในตู้เซฟของเราแล้ว ที่เลเวลอะเก็บที่เลเวลอะท่านผู้ชม อันนี้สามสิบแปดใช่ไหมถ้าเก็บอีกเท่าไหร่นะ มันนับมันนับเท่าไหร่นะมันนับกี่เท่าไหร่ หนึ่งอัน นับหนึ่งเลย โอเค เอาไป ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดได้ปะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดอ่ะ ปึ๊บโอ้ยางนี่ป่ะ อีกอันหนึ่งปึ๊บโอเค เดี๋ยวขอฟาร์มต่อก่อน ไหนๆเรายังไม่เต็มเนี่ย ขอฟาร์มต่อขอฟาร์มต่อ ฟาร์มมันเต็มทั้งตัวทั้งรถเลยก็ได้ ดูซิว่าเราจะได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้หมอบอกว่าอะไรนะหมอว่ามันเป็นแพ็คได้ปะ ไม่น่าได้แพ็คเนาะ หมอบอกว่าฟาร์มปุ๊บขายปั๊บเลยหรือเปล่าใช่ไหม น่าจะใช่เนาะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนสักครู่นะเฮ้ยโทมัสไม่ตอบเลยวะโทมัสเข้ามาช่วงไหนเอ่ยโทมัสบอกว่า เข้ามาได้ทุกเวลาเลยนะ ขอดูไอจีแบบโอ้ โหไอจี มาก็ เมียเขาเมียเขา คนมีแกงเยอะมากเลย เห็นเขาบอกว่าเมืองนี้เขาสร้างมาปีหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชม แนะนำเมืองมาได้นะท่านผู้ชมแบบเมืองเปิดใหม่แบบจ๋าๆเลยอะท่านผู้ชมนะ แนะนำได้นะ แนะนำได้แนะนำได้คอมเมนต์ได้นะครับ ต่อรอเรา สาวด้วย ว้าวโอเคเหลืออีกไม่กี่ชิ้น เหลือหกชิ้นมา จะเต็มแล้วเหลือหกชิ้นสาหร่ายของเราในวันนี้จะได้เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมขอเยอะๆขอเยอะๆจริงๆอ่ะเอาเต็มแล้วเหรอสาหร่ายเต็มแล้วเฮ้ยเต็มได้ไงมันเต็มร้อยไม่ใช่เหรอ เอาไม่เป็นไรได้อยู่ ไป พวกเราไปขายแล้วแล้วกัน ถึงเวลาไปขายแล้วล่ะ มา อย่าลืมลาดเข็มขัดคาดเบลด้วยนะครับท่านผู้ชม ไม่งั้นเราหัวทิ่มหัวตับแน่นอน ขายที่นี่ใช่ไหม ไป let's go อะไรนะ อันนี้ผมไต่ไต่เขาไปเลยนะเนี่ย <laughs> อุ้ย อะไรอะ อะไร อะไรวะ <laughs> อะไรอะ จอดทำไมหนุ่ม งงนะหนุ่มจอดทำไมหนุ่มงงนะหนุ่ม ไปลง เรียบร้อยแล้วแล้วก็ขายตรงนี้เลยใช่ไหม สาหร่ายใช่ไหมเดี๋ยวดูสิ ขายได้เท่าไหร่ เก้าสิบเก้าขายได้เป็น สี่พัน ขายได้สี่พัน จริงดิ กับรถอีก หนึ่งร้อย รถหนึ่งร้อยเดี๋ยวซิว่าจะเท่าไหร่ ไปแล้วน้ำหนักเต็ม แปดพัน ไม่ใช่ดิ สี่พันปะเออสี่พันสี่พันหนึ่ง ได้มาหมื่นสองเอง หมายก็ นั่นแหละนะท่านผู้ชมก็อย่างที่หมอบอกอะ เราต้องหารถอีกคันหนึ่งนะเพื่อเป็นสต็อก หารถอีกคันหนึ่งเพื่อเป็นสต็อกรถ ฟาร์มเสร็จแล้วก็ไปเก็บที่เลเบลใช่ปะ เก็บที่กระลาด ถูกต้องไหมเข้าใจผิดอะไรหรือไม่วะไม่รู้แหละ <laughs> ก็คือต้องมีรถอีกคันหนึ่งแล้วกันนะต้องมีรถเยอะๆเป็นสต็อกรถอะนะท่านผู้ชม ประมาณนั้นนะ โอเคน่าจะไม่มีอะไรละ คลิปแรกขอสั้นๆหน่อยแล้วกันนะอืม คลิปแรกขอสั้นๆหน่อยแล้วกัน อืมประมาณนี้เนาะ ก็คือที่ฟาร์มมันไม่ใช่ฟาร์มแบบแนวแบบว่ารอบเมืองอะไรแบบนั้นนะท่านผู้ชม ฟาร์มแนวแบบก็คืองานเดียวนะนะท่านผู้ชมทำงานเดียวก็วนไปวนมานะกลับไปกลับมานะครับท่านผู้ชม นะ เอาละโอเคครับท่านผู้ชมก็มีเท่านี้นะเออถ้าผมพูดพูดผิดผิดพูดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็นะครับพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะแต่ที่ทำคลิปมาแล้วนะทุกคนอาจจะรู้แล้วนะเพราะผมพูดไม่ค่อยคล่องพูดไม่ค่อยเท่าเอ่อ เก่งเท่าไหร่นะไม่ค่อยได้พูดนะท่านผู้ชมอืมอ่าถ้าใครดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ story พี่หม้อเป็นยังไงโปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับผมนะ โอเคครับ เจอกันครับผม บ๊ายบาย